ร้านอาหารที่ชมวิวเมทัลฮอร์นได้ดีที่สุด Chez Vrony ร้านนี้ตั้งอยู่บนเขาเลยนะครับ การเดินทางค่อนข้างยากลำบาก วันนี้คลิปนี้จะเล่าให้ฟังแบบละเอียดนะครับ จะได้ตามกันมาอันดับแรกเลยนะครับ
ถูก
ต้องมาซื้อตั๋วที่สถานีโซเนกะนะครับขึ้นไปถึงบนเขานะครับ
ครับ
แล้วก็เดินต่ออีกนิดหน่อยนะครับ การเดินทางก็คือการลอดภูเขาเลยนะครับ
กับ
พอขึ้นมาก็จะเห็นกับวิวเมทัลฮอร์นตรงนี้เลยแน่นอนว่านี่คือจุดถ่ายรูปจุดแรกนะครับ
เลย
ยังไม่ถึงร้านอาหารที่เราจะไปกัน เพราะสิ่งที่เราจะต้องฝ่าไปก็คือการเล่นสกีของคนที่มาเล่นสกีท่านบนเขานั่นเองต้องแล้วครับ
ถูก
เราต้องเดินบนหิมะลงไปเลย แต่พอขึ้นมานะครับ เราก็ต้องลอดอุโมงค์ไปสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อนั่งกระเช้าต่อมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าร้านอาหารอยู่บนความสูงที่สูงจริงๆนะครับทุกคนแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ
แต่
มีวิวให้ถ่ายรูปตลอดทางเลยจริงๆ และพอเดินออกมาเปิด Google Map ก็จะงงๆนะครับ เพราะว่าป้ายที่เดินตามมาค่อนข้างมีระยะทางนะครับ ทางลงทางลัดนี่เพียบเลยนะครับ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วเดินทางกันให้ดีนะครับ เพราะว่าจุดหมายของเราเนี่ยจุดหมายเดียวกันนั่นเองความเหนื่อยของเราอาจจะไม่เท่ากันนะครับ
แต่
ยังไงก็เดินทางดีๆนะครับทุกคนมาถึงแล้วนะครับ
แต่พอ
การนั่งริมระเบียงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สมควรนะครับ แต่อากาศหนาวหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่เล่นสกีส่วนใหญ่จะนั่งด้านในนะครับคาดว่าคงเหนื่อยแล้วก็ร้อนนะครับ แต่เราเดินมาเนี่ยเราร้อนๆเราก็อยากตากลมนะและนาฬิกาที่แขวนอยู่ก็เป็นของอูโบเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการรีวิวทริปนะครับ
นะครับ ซึ่งครับ
แต่ว่าอูโบน่าจะสปอนเซอร์ทั้งสกีรีสอร์ทนี้เลยเรามาสวิตเซอร์แลนด์เมนูที่เราพลาดไม่ได้นะครับก็คือฟองดูนั่นเองใครยังไม่รู้จักอาหารพื้นเมืองนี่ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของเขานะครับคือการเอาขนมปังมาจิ้มกับชีสนั่นเองสงสัยเหมือนกันนะฮะว่ามันอร่อยยังไง
ซึ่ง หาก สง
แต่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารสชาติค่อนข้างดี ความเค็มของชีสเนี่ยกลบกับความอร่อยของขนมปังได้ดีเลยนะครับถ้าเกิดใครมาอยากจะลองสักครั้งผมว่าครั้งหนึ่งก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าหลายครั้งก็จะน้ำหนักขึ้นนะครับทุกคนและเมื่อเรามานั่งตรงนี้นะครับแล้วก็กินฟองดูไปดูวิวไปโอ้โหฟินสุดๆนะกดรูปกันหน่อยนะครับรูปก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครมามุมนี้ก็มีให้ถ่ายรูปได้ก่อนที่น้องจะเปลี่ยนโลโก้ไปนะครับเจ้าช็อกโกแลตอันนี้ผมก็หยิบพกขึ้นมาด้วยนะครับสงสัยว่านั่งข้างนอกหนาวไหมเขามีบริการผ้าห่มให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นอูโบรอีกต่างหากมากันที่ค่าเสียหายนะครับสั่งอาหาร
ได้นะครับ หากครับ หาก
สอง อย่างกาแฟนิดหน่อยนะครับก็ราวๆนี้นะฮะน่ารักก็บังเกิดนะครับเมื่อโต๊ะข้างๆผมขอแต่งงานแล้วใช้ผมถ่ายรูปก็เลยขอถ่ายวิดีโอแสดงความยินดีนะครับส่วนอันนี้เป็นคำเตือนเลยนะครับว่าขากลับผมบอกเลยเหนื่อยสุดๆนะครับมันคือการเดินขึ้นเขาครับทุกหากใครสุขภาพไม่พร้อมนะครับมีใช้ระยะเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงได้เลยความพร้อมของเราก็ไม่ได้เยอะมากนะครับออกกำลังกายมาน้อยจริงๆ
ความ คน ซึ่ง
สภาพก็เลยประมาณนี้นะครับหมดแรงจริงๆนะครับอันเพราะฉะนั้นร้านนี้อาจจะไม่เหมาะกับผู้ใหญ่ที่มาด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกับช่องชีวิตติดหรู
นี้